แล้วก็กลับบ้านเลย
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อะไรนะน้องชาย
พี่
ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมากับ ได้ไหมวะและตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับทุกคนกับ สุ่ม อะไรวะ
สุ่มผีกระจก
สุ่มผีกระจก หน้ากูแก่วะ เป็น EP 2 นะครับทุกคนดังนั้นก็ขอคนละ1ไลค์อ่ะคลิปที่เหลือขอ 2,000 ไลค์แม่งยังไม่ถึงเลย
ใช่ครับ
ได้ 1,700 1,800 เนี่ยคลิปที่ผมขอ 2,000 ไลค์ได้ไหมอ่ะเพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำ EP 3 อ่ะแต่ที่จริงอ่ะผมขอบอกนะทุกคนแกล้งสุ่มผีเนี่ยอาจจะลงได้แค่อาทิตย์ละ2คลิปหรือว่าอาจจะคลิปเดียวนะครับเพราะว่า คนไม่เริ่มรู้จักแล้วแม่งก็เริ่มหายากแล้วครับทุกคน
อืม
อันนี้พูดจริง ดังนั้นก็อาจจะมีคลิปอื่นๆแทรกเข้ามาในช่องนะครับอาจจะลงคลิปอาทิตย์หนึ่งอาจจะลงสัก 2-3 คลิปอะประมาณเนี้ยแต่ผมก็กลับมาแล้วไม่ผมไม่หายไปไหนเหมือนจากครั้งที่แล้วหรอกดังนั้นก่อนจะไปรับชมกันนะครับขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ไอในด้วยน้องหรือคอมเมนต์ก็ได้อยากให้พวกผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรืออยากให้ทำอะไรนะครับ เพราะตอนนี้กูก็กลับมาแล้วแต่กูคิดไม่ออกนะว่าจะทำอะไร ปวดแขนไม่ไหวแล้วอีไปแล้วทุกคน
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเจอในคลิปคนหนึ่งไลค์คนละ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 ไลค์ เย้
โอ้
ทรงผมโคตรเท่
ย่าทรงผมย่าแฮ่แฮ่
ขอบคุณครับผมครับ
โคตรเท่อะ it's so cool อะ
อืม
ทำไมอะ พี่
your hair your hair
เท่ใช่ไหมมันเท่ผมมากครับ
yeah ทรงอะไรอะทรงหัวจุกเหรอ
ไม่รู้อะพี่ผมไปบอกช่างว่าแบบผมขอตัดเท่ๆให้มันแบบสาวมอง
ผมว่าช่างน่าจะไม่ได้ตัดแล้วน่าจะมัดแล้วก็กลับบ้านเลย
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อะไรนะน้องชาย
พี่
ครับ
ผมคิดเอง
ติดใจทรงผมอะพี่
ไม่กูติดใจทรงผมจริงตอนเนี้ย
ทรงไก่เหรอพี่
ผมว่ามันก็ไม่แปลกนะพี่
เอ็งอย่าอยู่ใกล้เตาแก๊สทำไม
อ๋อ
ใกล้เตาแก๊ส
ไฟมันจะลุก
สาวชอบไปพี่
นะฮะ
พี่
อะไร
พี่
อะไร
ไม่พี่หันหลัง
ฮะ
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
อะไรวะ
พี่
เอาคุยดีๆก่อนเอา
พี่ ไม่พี่หันหลังปะ
แบบนี้เหรอ มึงพากูหลอนเนี่ย
ไม่พี่มันหันมันในนี่จริงๆพี่เมื่อกี้พี่มันหันหลังอะ
หนักแล้ว
เพื่อนพี่เห็นปะ
ไม่หนักแล้วเองอะหนักแล้วทรงผมอะหนักแล้ว
ไม่ผมไม่หักพี่มันผมปกติพี่มันปกติผม
อ๋อไม่เหมือนมันจะตกไงเราเอาขึ้นได้ไหมเราเอาขึ้น
ใส่ขึ้นดิพี่
เฮ้ยดูดีนะ
เย็ด เอาปล่อยดิพี่ทีนี้
ฮึบอุ
โอ้ย
้ยหนักแล้ว
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมแล้วอันนี้หนักกว่าเดิมแล้ว
พี่ผมเริ่มอีกูว่าไม่ใช่แหละไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรพี่
พี่เป็นไร
เนี่ย
เฮ้ยทรงผมฟูเลยอะ
พี่จัดทรงผมดีๆก่อนพี่จัดทรงผมก่อน
ทรงผมเป็นอะไรเนี่ย
จัด
แม่งทรงผมไม่อย่างเฟี้ยวเลย
โอ
อุ้ย
คนเฟี้ยว
้ย
เหี้ยเลย สวัสดีครับ
แว่นมานี่มา
ใคร
ก็คนนี้ไง
คนไหน
ก็คนนี้
ใครล่ะ
เฮ้ยหนูจำได้
อ๋อคือผมลิขิตเหรอ
ใคร
อ๋อ ผมไม่คิดใช่ไหม
เอ้าเอ้ยสงสัยจำคนผิดแน่เลย
ใคร
พี่
ฮะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดิว
เหรอ แล้วพี่คนเสื้อขาวอ่ะ
ชื่อตั้น
อ๋อ
อะไรของมึงเนี่ย
สงสัยหนูจำคนผิดเอาไหมไม่มันหน้าเหมือนคนนึงที่หนูเคยเห็นไง
ไม่หมายถึงคนที่น้องเจออะ
หมายถึงคนนั้นในเยี่ยมเอออะไร
ไม่
<coughs> ว่าเราไปเรื่องคุยเรื่องอื่นแล้ว
เขาหมายถึงคนนั้นเขาไม่ได้หมายถึงมึง นั่นน่ะที่มึงคิดอายุนั่นน่ะเขาเป็นคนยังไงที่เขาถาม อะไร
ไม่ได้เราคุยเรื่องกันดีกว่าเราไม่ต้องคุยเรื่องคนอื่นแล้ว
ตรงกระจกไปเลย
มันหันมา
อะไร
มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรนะ
ข้างหลังพี่อ่ะ
ก็กระจกไงเนี่ย
อ๋อ กระจกสวยเนาะ
ก็สวยดิก็กระจกพี่ซื้อมาเมื่อวานจะไม่สวยได้ไง
อ๋อ
พี่ซื้อจากไหนอ่ะ
เอาถามทำไมจะไปซื้อเลยได้ไงล่ะ
ไม่อยากรู้ไง
ก็ซื้อมาจากร้านนี่แหละให้ซื้อจากไหนล่ะ
พี่อยู่กับใครอ่ะ
เอาก็อยู่กันสองคนเนี่ย
ไม่พี่อยู่กันกี่คนพูดดิพี่อยู่กันกี่คน
สองคนครับ
เมื่อกี้อะไรขยับวะ
สองคนครับ
ขยับอยู่ไหน
ไม่ข้างหลังเขาจะ
ครับครับสองคน
หลังกระจกไม่ขยับอ่ะ
ไม่
yeah
พี่เอาดีๆพี่อยู่กันกี่คน
two person
2000
ไม่ใช่ละนะ2,000
<laughs> สองพันเหรอพี่
มึงเห็นอะไรเอิญ กระจกก็ไม่มีอะไรนี่
เออ
อะไรหันมา กระจกเป็นไรไม่มี
กระซุบกระซิบอะไรเนี่ยคนนั้น
ก็หนู มันเห็นอะไรไม่รู้แต่หนูไม่เห็น
แม่งตาฝาดแล้วอะ
ให้เราตามไปคอกระจกไหมล่ะ
เออไปเคาะเลย
เออ
ไม่ดีพี่มันจะแตกนะ
แต่กูเพิ่งซื้อมาเมื่อวานด้วยเนี่ย
เออ
เขาเพิ่งยิ่งลดราคามาอยู่เมื่อวานอ่ะเราไปนะ
ราคาถูกด้วยเนาะ
พี่ไปซื้อที่ไหนมา
ก็ซื้อนี่แหละก็ซื้อร้านกระจกนี่แหละเขาลดราคาพี่เลยไปซื้ออย่าเคาะแรงนะมันพังนะเว้ย
อืมเดี๋ยวก็เรียน
หลังกระจกค่ะพี่
หลังกระจกเดินผ่านหลังกระจกดิ มันมีอะไรหลังกระจกเนี่ย มึงอย่าชนกระจกกูนะ อย่าชนไอ้ตั๊ดพอแล้วพอแล้วมันจะล้มมันจะล้ม
ระวังนะพี่ อ๋อ
ตุ๊กตาหรือเปล่าวะ
ไม่หนูอาจจะแบบตาฝาดบ้าง
พี่หล
เออมันัอาจจะแหลกอ่ะ
งกระจกมีตุ๊กตาไหม
ตุ๊กตาแล้วมันไม่มีตุ๊กตาอะไร
โอ้ย
หลังกระจกไม่มีอะไรเลยเหรอ
มันไม่มีเมื่อกี้ผมก็เดินอยู่
ไม่มี
เห็นไหมเขายังเดิน
ผมก็กระจกมันล้มเมื่อกี้
ไหน
ไม่พี่เสื้อขาวเขาเดินไปมันไม่มีหรอ
โอ้ย
พี่หนูกลัว
ไม่ผมก็กลัวเนี่ยคุณจะมาเริ่มกวนผมแล้วเนี่ย
เออไหนใส่แว่นหน่อย
พี่มันใส่แล้ว ตาลาย
ใส่ตาลาย ใส่แล้วตาลายก็ทำให้มันชัดๆดิ
ทำไมพี่เขาหันหลังวะ
ไม่ก็ชอบซุบซิบกันสองคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมหนูใส่แว่นหนูก็เห็นแบบนี้
ไม่ซุบซิบอะไรกันเนี่ย
เออ
จองแผนปั่นผมเนี่ยอะไรนะ
กระจกมันมีอะไรปะ
พี่
อะไร
เออ
กระจก
ก็กระจกพี่เนี่ยมันมีอะไร
เมื่อกี้ก็ขอให้ดูอยู่
หนูไม่ตลกนะ
พี่ก็ไม่ตลกเนี่ยน้องชอบปั่นพี่สองคนเนี่ย
หนูก็หนูเห็นก็หนูเห็นมันกระอะไรวะหนูเห็นพี่หันไปอ่ะ
ไม่ น้องฟังพี่นะ ไม่แต่ตอนเนี้ยเริ่มเชื่อแล้ว
เออเอา
ว่าตอนที่เราไปซื้อกระจกมาเนี่ยเขาบอกว่าลดราคาใช่ไหม
ใช่
ก็พี่ไปซื้อที่ไหน
ไม่แต่อันนี้ก็ซื้อร้านปกติแหละแต่อันนี้ไม่รู้ว่าน้องปั่นหรืออะไรนะ
พี่พี่หันหลังให้พี่หันหลังให้ดูอีกหน่อย
ไม่หนูไม่ปั่น
ฮะ
หันหลังอีกหน่อยดิ
ด้านหลังอย่างเงี้ย
กระจกไหนหันหลังอีกหน่อยดิ
ไม่พี่อยากพูดดี
เอ้า
พี่พี่
พี่เน็ตพี่เป็นไรอ่ะ
พี่
เน็ตน้องเนี่ยเป็นไร
พี่หนูเห็นเขาหันมาอีกแล้ว
ใคร นี่เหรอ
ก็กระจกอ่ะ
เนี่ย
ก็ตัวพี่หันไป ก่อนที่เน็ตจะหายอ่ะ
เอาที่ผมก็หันอยู่เนี่ย
น้องอย่าปั่นพี่พี่พูดจริง
พี่หนูไม่ปั่น
จริงจังวะเนี่ย
จริงจัง
เชื่อเชื่อจริงเริ่มเชื่อแล้ว
ก็ปกติ
ขออนุญาตเอาแบบไว้นี่เลย
เอาอะไรเอาเสื้อเหน็บในเหรอ
หรือว่าเน็ตหนูช้าวะ
แต่ว่าน้องก็กระตุกกระตุกนิดนึงนะ
ปั่นหนูปะเนี่ย
ไม่น้องกับปั่นพี่บ้าแล้วเนี่ย
ไม่ปั่นพี่หนูพูด
ไม่แต่พี่เริ่มกลัวจริงแล้วแต่พี่หันไปก็ปกติแล้วแต่ไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อน้องนี่ปะเนี่ย
จริง แต่ถ้าพี่นอนพี่เอากระจกนี้ไปไว้ข้างนอกก็ได้นะ
เล่นเล่นเกินเบอร์อะ
เออ
acting เกิน
พี่หนูไม่ได้กันมาหนูพูดจริง
พี่หันหลังดิ
ๆหันหลังจะให้หนูหันไปไหนพี่
เฮ้ย เด้งยังเลย
หนูจำได้หนูจำได้หนูเคยเห็นในติ๊กต็อก
ไม่เชื่อครับ
หนูรู้ทันหนูรู้ทัน
อ้ายดูรู้ทัน สวัสดีครั
ครับ
บ
น่ารักยังครับ
น่าจังเลยอ่ะ
พี่ใช้อะไรดมอ่ะ
ก็ยาดมไง
ยาดมเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เมื่อกี้มันไม่ใช่นะเมื่อกี้มันเหมือนอันนั้นเลยอะที่ทาโคโลนอะ
เฮ้ย
เอ้
เออ
ย
ทำมือดีทำมือดีทำมืออย่างนี้ไม่ต้องสั่น
อ๋อ
โอเคนะอันนี้อยู่กันกี่คนเนี่ย
หลายหลายคนอยู่
อยู่อะไรเยอะแยะเนี่ย
จริง เอ้า ก็รักกัน
นี่รักกันเลยอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย
นิดนึงยังกินได้ไม่ได้กินเลย
เฮ้ยพี่ วิธีการ เฮ้ยนะไม่กี้แบบมันเหมือนกระจกมันหันปะไม่รู้มองผิดหรือเปล่าสายตาสั้นมันเหมือนแบบกระจกมันหันอะ เหมือนคนที่อยู่ในกระจกมันหันมา
อย่ามาเวตลกอย่ามาเวตลก
พี่อย่าหลอกจริง
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อันนี้อยู่กับใครครับทำไมได้ยินเสียงผู้ชายเมื่อกี้
อยู่กับเพื่อนค่ะ
เอ๊ ใช่เพื่อนหรือเปล่า
ใช่พี่
โอ
โอ้ ย
อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่สองคนค่ะพี่
ในกระจกข้างหลังใครอ่ะ
ไม่มี
อ๋อเงาเพื่อนเงาเพื่อน
<laughs>
เงาเพื่อนเงาเพื่อน อันนี้คืออายุเท่าไหร่ครับถามได้ไหม
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ17ค่ะ
17
เอาดี
พี่ทำไมกระจกพี่มันอันนี้หรือเปล่าพี่
กระจกสั่นเหรอเปิดแอร์แรงไงที่เปิดแอร์แรง
อ่า
มันก็เลยอาจแบบก็
เหมือนไม่พี่เหมือนคอพี่จะสั่นนะ
ฮะ
เหมือนคอพี่จะสั่น
เดี๋ยว เฮ้ยทำได้ไงวะ
ไม่มันสั่นข้างหลังอะพี่
สั่นข้างหลัง
ไม่พี่มันหันไปข้างหลังอะมึงคอหันไปข้างหลัง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
พี่เป็นมนุษย์ต่างดาววะเนี่ย
มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาววะเนี่ย
แม่งกูเป็นเอเลี่ยนไปซะแล้วน้องอะไรมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
คอพี่หันได้อะ
คอคนก็ต้องหันได้ปกติไหมล่ะ
เฮ้ย
มาดูไหม อะไร
เอาพี่คอพี่หันได้อะ
มันก็ต้องหันได้มันคนปกติเนี่ย
พี่ลองให้เพื่อนพี่หันมองดิ
อาตัดหันมองนี่
อ่ะโอเคพี่
เริ่มปั่นแล้วเริ่มปั่นเก่งแล้วดึกๆนี่เริ่มปั่นแล้ว
อ่ะ หันมองนะ
พี่หนูไม่ได้ปั่นเอาพี่ต้องเอาให้เพื่อนพี่ขาไว้ตรงนั้นสิ
ไม่ให้เองอ่ะมองกระจกค้างไว้อะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
เริ่มปั่นแล้ว
หนูมองกูเร็วๆเผื่อกูเห็นกูจะได้เป็นพยานว่ากูไม่ได้ตาฝาด
ไหนไหน
ปั่นถ้าปั่นนี่เก่งนะ
อืม ผมมองเห็นแต่พี่อ่ะ
พี่มันไม่ได้ปั่นง่ายเหมือนปั่นจักรยานนะพี่
นะมีเล่นมุกปั่นแล้วตัดไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปเชื่อ
เออโอ้ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วโอ้
พี่หนูไม่ตลกพี่
ไม่ผมก็ไม่ตลกกับคุณหัวเราะอีอยู่อะไม่แต่คุณหัวเราะมันขยับมาใกล้ๆกูดิกูกลัวแล้วตอนเนี้ย
กลัวเหมือนกันเนี่ย
พี่อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กันสองคนกับน้องครับ
นะครับ
tag team ดิ อย่า
What's up bro
What's up bro
ห้องพี่อาจจะมีอะไรก็ได้นะ
ไม่คุณพูดแล้วก็คุณก็ขำเนี่ยผมไม่เชื่อหรอก
เออ
พี่แกล้งอ่ะพี่แกล้ง
ไม่พี่
แล้วเอา
บอกแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีอะไรโผล่มาข้างหลัง
จริงจัง
เล่นอะไรอ่ะ
โอ้ย
เหี้ย
เชี่ย